อันดับแรกใครเข้ามาดูคลิปอันดับแรกกดไลค์ก่อนเลยครับผมแล้วก็พอคอมเมนต์ว่าคุณทำในส่วนของ Dragon Storm หรือว่าปืนนี้กี่วันนะครับผมก็ดูฮะและซึ่งส่วนตัวแล้วผมทำห้าวันห้าคืนติดครับผมก็ดูฮะทำไมมาถึงเป็นอย่างนั้นหรือว่าเราไปเจออะไรมาบ้างก็หากพร้อมแล้วไปรับชมกันละไปกันเลย let's go มาครับผมปีใหม่สวัสดีผู้เล่นชาว Blox Fruits ด้วยนะครับผมก็ดูฮะและซึ่งวันนี้ถึงเวลาที่เราต้องทำเออในส่วนของปืนเพราะว่าอยากได้ปืนนะครับผมก็ดูว่าเป็นปืนกล Gatling สุดเท่สุด cool และโรแมนติกนะครับผมไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าพูดไปงั้นนะครับผมดูฮะประเด็นก็คือขาดเยอะจัดเลยครับผมดูฮะขาดไข่มังกรนะครับผมแล้วก็เออกระดูกมีอยู่แล้วนะครับซึ่งเราไม่ต้องหาเพิ่มนะครับผมหลักๆเลยคือไข่มังกรแล้วก็เออเกล็ดมังกรซึ่งมันก็หาทีหลังได้นะครับผมซึ่งไข่มังกรเนี่ยเราทำการไปหาที่เกาะภูเขาไฟนะครับผมก็ดูฮะแต่อันดับแรกนั้นผมขอนี่ก่อนเลยครับผมก็ดูซึ่งขออภัยที่เกมอัปเดตมานานแล้วแต่เราก็ยังเพิ่งทำคลิปนี้เพราะงั้นแล้วก็ดูฮะผมจะทำการลงโทษตัวเองโดยการที่เราจะเล่นแบบว่าใช้แค่สายปืนเท่านั้นก็ดูฮะคือง่ายๆคือมีแค่ damage ปืนกับหมัดนะครับผมผลระยะไว้ก่อนเลยสร้างความยากให้แก่ตัวเองนะครับผมก็ดูฮะไปกันขอรีก่อนมาครับผมดังนั้นแล้วปืนจะเป็นสิ่งเอ่อ item หลักที่เราใช้ภายในวันนี้คิดว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ดูฮะอย่างน้อยก็มีหมัดกับปืนไงเขาดูแต่ว่าผลปีศาจเราใช้ไม่ได้เลยนะครับกับดาบเนาะ ยากเลยสินี้ครับผมก็ดูฮะค่อนข้างจะยากแน่นอนและประเด็นก็คือเราใช้ปืนไหนดีวะก็ดูครับผมฮะใช้ปืนไหนดีวะในการเออล่าในส่วนของเออเกาะภูเขาไฟใหม่นะครับผมและตอนนี้ได้เวลาในการเริ่มหาเกาะแล้วนั่นเองครับผมก็ดูว่าจริงๆแล้วต้อง craft แม่เหล็กด้วยแต่ว่าผมทำการเนียนไม่ craft แม่เหล็กแล้วก็ติดสอยห้อยตามเข้าไปก่อนละกันนะอย่างนึงก็คือเกาะภูเขาไฟนั้นหาคนเดียวไม่ได้นะครับผมง่ายคือหาคนเดียวได้แต่ว่าตีคนเดียวไม่ได้นั่นเองครับผมฮะเดี๋ยวเรารีห้องก่อนอุ้ยห้องนี้เหมือนเขาจะล่าเกาะรีเวทานกันอยู่เพราะว่าเออมันต้องใช้ในการทำเผ่า วี สี่ งั้นก็ดูครับผมฮะงั้นแปลว่าเราสาวให้จะเออเนียนติดสอยห้อยตามเผื่อเกาะภูเขาไฟเกิดได้สินะครับผมอุ้ยน่าสนใจครับออกเรือพอดีเลยครับผมเงาละพวกฉันขอจอยไปกับพวกนายได้หรือเปล่าเหล่าเจ้าสัตว์ทั้งสามทั้งสี่คนนี้ อู้เหมือนของจะครบด้วยนะครับผมได้อยู่แล้วว้าโอเคเหมือนอนุญาตด้วยนะครับผมขอบใจมากเลยพวกเราจะไปกันนายแต่ว่าเราต้องการคนเพิ่มนะนะเหมือนว่าต้องการคนห้าคนเพื่อทำการเปิดประตูริบทานนะครับผมก็ดูฮะก็ไม่รู้ว่าคนจะถึงหรือเปล่าเรามาทำการนั่งรอนั่งรอเรือแล้วกันนะครับผมก็นั่นแหละครับผมว่าตอนนี้เราได้ปาร์ตี้ในการออกตามหาในส่วนของเออเกาะใหม่แล้วนั่นเองครับผมดูฮะซึ่งก็อย่างที่บอกก็คือเราไม่สามารถตีเกาะคนเดียวได้นะครับผมมาต้องใช้การร่วมแรงร่วมใจและสามัคคีนั่นเองครับผมดูฮะอาจจะยากนิดหนึ่งแต่ว่านั่นคือใช้ที่จะทำภายในวันนี้นะครับพวกก็ดูฮะว่าจะได้หรือไม่โอ้ยใครมากินในเรือเนี่ยใช้เวลากินหรือเปล่าไม่รอฉันด้วยใครยังไม่มาอีกวะอีฮานนะครับผมก็ดูฮะไม่ต้องรอพวกนะแต่มันโหดจังวะก็ดูครับผม <laughs> แล้วมันโหดจังวะมันเสียเวลานะเว้ยก็รอสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะคนเดียวเองน่ะมาแล้วนะเห็นไหมนะอีฮานมาแล้วนะ เมียรอนิดหน่อยก็ไม่ได้อีฮานเหมือนไม่พอใจเบสบอลนะครับคุณดูฮะเพราะว่าเขาบอกไม่ต้องรอนะครับผมก็ดูฮะอีฮานแม่งดูจริงๆ skill ใส่แล้วนะครับผมอย่าทำฉันเสียเวลา โอ้จังมาถึงก็เดือดเลยก็ดูบนเรือลำนี้ถ้านายไม่อยากเสียเวลานายก็ออกจากเรือลำนี้ไปสิ เฮ้ยอย่าเพิ่งตีกันด้วยเพิ่งออกเรือเอ้ยอย่าเพิ่งตีกันเอ้พวกมันข้อมูลอะไรกันบนเรือวะคุณว่าเยอะก็ดูครับผมเหมือนก็จะคุยกันบนเรือระหว่างรอนะฮะก็ดูฮะโคตรจะคอมมูลหน้าไม่ได้มาพันวันแล้วอย่างนั้นเหรอนี่อ๋อเหมือนจะเพื่อนกันนะครับก็ดูฮะอีฮานกับไอ้เบสเบสบอลเป็นเพื่อนกันแต่เมื่อกี้มึงจะให้ทิ้งเพื่อนอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนแบบไหนคบไม่ได้ได้ไอ้เบสบอลเนี่ยเออก็ฉันน่ะเบื่อนะนะทำไมอ่ะถามทำไมอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแค่คนมันเบื่อนะฉันใช้ผลมังกรแล้วล่ะยอดเยี่ยมจริงๆแล้วเออไอเบสบอลนี่มันคบไม่ค่อยได้นะครับผมว่าอีฮานบอกให้รอนะครับผมว่าตอนแบบเออจะขึ้นเรือออกเมื่อกี้แต่ว่าเออเบสบอลบอกว่าให้เออออกเรือไปเลยมันเสียเวลาอะไรเงี้ยครับผมที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนในเกมกันนะครับผมเออพวกถ้าเกิดเราล่าเรือทานเสร็จแล้วเราไปภูเขาไฟกันไหมเอ้ยมันคนดีคนดูครบได้นี่ครบได้ผมขอถอนคำพูดเมื่อกี้มาแล้วครับผมฮะไอริสสองแฉกครับผมก็ดูฮะกูผมอะไรผมประโยชน์แล้วเอาอยู่แล้วแน่นอนพวกและแล้วสมาพันธ์ล่าเรือวันทานก็ขับเรือกันไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมก็ดูฮะโดยที่ยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายที่ตามหาก็คือเอ่อเกาะเรือวันทานนะครับพวกก็ดูฮะและก็ไม่เจอสองเกาะภูเขาไฟเช่นกันและซึ่งมันก็ ห้าพัน เมตรแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เจอเอาเฮ้ยก็ดูฮะเหมือนอีฮานจะตกเรือนะครับผมก็ดูอีฮานตกเรือเฮ้ยรับอีฮานก่อนไหมอีฮานตกเรือเนี่ยขับไม่ดูเพื่อนเลยเฮ้ได้โปรดรอฉันด้วยน่าสงสารอีฮานบอกก็ดูครับผมฮะน่าสงสารอีฮานก็ดูครับผมฮะเบสบอลเรียกเอ้ยอีฮานเพื่อนอีฮานก็บอกว่าว่ายังไงแล้วก็ก็บอกว่าเออนายให้ผมมังกรกับฉันได้ไหมอ่ะถ้าเกิดนายได้สักผลหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะ อุ้ยมีการขอบอกอ่ะโอเคด้วยอีฮานก็ไม่ค่อยจะเลือกคบเพื่อนเลยก็ดูครับผมฮะคุณดู เนี่ยอ้าวชีเป่งแล้วคุณดูฮะเรือล่มครับผมคุณดูนายใช้โปรเหรอถามนะคำถามนี้คือยังไงอ่ะไม่ได้ใช้มึงโหลดเป็นมั้งโปรเนี่ยนายไปช่วยกันอุดนะส่วนเราจัดการข้างล่างเองอ่ะได้เลยพวกรอบนี้เหมือนเราเจอคนไทยนะครับผมคุณดูฮะกว่าจะหาห้องที่ว่าคนล่าเจ้าได้ก็พอสมควรเลยนะครับผมนานพอสมควรเลยครับผมคุณดูมาทีนี้เราได้ปาร์ตี้อีกสองอีกคนนึงแหละหายสักคนแม่พวกสองคนไม่น่าจะไหวบ้างโอ้ยคุณดูฮะ เอฟ ซี นี่หว่าเรื่องว่าถามเราใช้โปรนี่คืออะไรวะคุณดูฮะซิกมาคนดังซิกมาไหนอะ sigma boy sigma boy หรือเปล่า sigma boy หรือเปล่าครับผมเลเวลก็เท่ากันด้วยใช่แน่นอนใครวะคนดูฮะซิกมาหรือเปล่าตอนนี้ในเรือของเรามีสี่คนนะครับคนดูฮะก็เหมือนจะเป็นคนไทยด้วยนะครับผมก็ดูฮะ สวยเลยครับผมได้คนไทยเพิ่มมาด้วยนะนี่ถือว่าคุยง่ายเลยฝรั่งแม่งก็มันมันตีกันซะมากกว่านะครับผมใช่ราชาซิกมาไหมแล้วใครมันคือราชาซิกมาวะมึงดูคลิปกูจริงไหมนี่น้องฮะเองดูคลิปไปจริงไหมนี่ซิกมาไหนอะไอ้บาร์เบอร์เออเนี่ยของจริงและราชาซิกมาใครเนี่ยคนดูไปเรื่อยอะคนดูอะไปเรื่อยไอ้ตัวหมานะครับผมคนดูฮะราชาซิกมาไหนนี่พี่ชายทำคลิปหากอภูเขาไฟเหรอพี่ใช่แล้วครับน้องชายพี่แน่นอนครับน้องนี่เองรู้ทันนะนี่อ่ะเดี๋ยวตกเรือเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ก่อนนะเฮ้ยอย่าเพิ่งพิมพ์ก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งพิมพ์ก่อนเรือข้างหน้าน้องเอาเอาเบรกเบรกน้องน้องเลี้ยวน้องเลี้ยวเอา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 เรือพังเอาเอา โมแต่พิมพ์ไงล่ะไม่ยอมเลี้ยว My God และพอหลังจากนั้นผมทำการหาเกาะกับปาร์ตี้นี้อยู่นานพอสมควรเลยนั่นเองครับพวกดูฮะในท้ายสุดแล้วเราก็จะหาไม่เจอนะครับผมก็เรียกได้ว่าเศร้าและเสียเวลาประมาณเป็นชั่วโมงเลยนะครับพวกดูฮะหาเกาะลาวานี่มันยากจริงๆและเราก็ได้เจอกับหนุ่มปีศาจที่มาขอความช่วยเหลือแก่เรานั่นเองครับพวกดูฮะหาเกาะมังกรครับเฮ้ยทุกคนมาตีเกาะมังกรแน่ผมเจอเกาะมังกรแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรมาซอยผมแน่มาถึงเซิร์ฟนี้โอเคเข้าปุ๊บเจอเลยแต่แต่ว่าเขาตีไปหรือยังคุณดูฮะไม่รู้แชทเก่าหรือเปล่านะครับผมข้าจะไปซอยไปซอยแน่ผมถามก่อนครับว่าทันไหมนะครับคุณดูฮะซึ่งไม่รู้ว่าเออ มันทันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าแชทนานหรือยังนะครับผมน้องชายแล้วประเด็นคือสองคนไหวว่าคุณดูฮะเพราะว่าเราไม่เคยลงแบบสองคนเลยนะครับผมก็ดูฮะปกติคือเราอุดนะครับผมก็ดูฮะถ้าเกิดเราแบบว่าตีแล้วก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าไอ้หมอนั่นอยู่นั่นนะครับผมก็ดู ขอเป็นคนอุดได้ไหมอุดแต่พอได้ถ้าเกิดตีอะเซนเซยังทียังไม่รอดเลยนะครับผมทันครับพี่อู้โอเคงั้นได้เลยแปลว่าก่อนเราเจอแล้วนะครับผมคนดูสวยเลยครับผมเกาะแรกของเรา คือเกาะแรกของเราอ่าเขาดูครับผมในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะฮะเขาดูเกาะแรกของเราภายใน ครั้งนี้นะครับผมสวยเลยสวยเลยเกาะภูเขาไฟแต่มีแค่คนเดียวนะครับผมฮะรวมกันเป็นสองคนหวังว่าเองจะแบบว่าแบกพี่ได้นะครับน้องพี่กันให้แต่ไม่ชิบให้แล้วก็กูว่าแล้วเจียกูกันไม่เป็นชิปแล้วไงครับผมไม่รู้ไหวไหมนะเพราะว่าปกติแล้วก็ไม่เคยกันเหมือนกันปกติแล้วเออพี่ชายคอยอุดนะไหวไหมนี่ ผมขอเป็นหัวพาละกันนะครับผมไม่ว่า damage เราจะไม่มีในส่วนของผลปีศาจมีแค่หมัดกับปืนนะครับผมสวยของจริงถ้าเป็นดาบแล้วก็อาจจะได้อยู่นะครับผมแต่ไม่ได้ว่ะเรารับสัญญาไปแล้วว่าเราใช้ได้แค่เออปืนกับหมัดนะครับผมขอเปิดเลยเออเอาไงเอากันนะอยากทำแล้วก็ทำเลยทีนี้แหละครับ <laughs> เอาเลย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ว่าผลพานน่าจะได้อยู่มั้งขออนุญาตแปลงร่างเอาละกันนะครับคุณดูฮะขออนุญาตแปลงร่างรอเลยเออเอาพระเหมือนกันอีกมีการได้ไหมนี่กันได้ใช่ไหม ส่วนตรงกันนะครับผมไอ้หมอนนั้นมันจะไปเออข้างบนนะครับผมก็ สู้ๆแล้วกันเลยตรงนั้นนะตรงนี้เดี๋ยวกันให้เองเอาเฮ้ยน้องน้องหกสิบแล้วน้องเองอุดยังไงของเองเนี่ยน้องอุดยังไงเนี่ยพี่ต้องลำบากมาอุดให้เองเนี่ยน้อง ไม่ท่าไหนมันปิดได้บ้างวะเอาเฮ้ยข้าจะไปตีแล้วเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวกำลังไปน้องพี่ฝากไว้น้องตรงนี้พี่เองตีตีต่อยดีนั่นมันดูดเลือดนะครับผมตีตีแล้วก็ทำการดูดเลือดครับผมก็ดูฮะดูดเลือดเลยโอ้โหโคตรแรงเดียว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 โดนแป๊บเดียวไม่เกินครึ่งหลอด my god แล้วประเด็นคือผลลาวาแม่งตีโคตรแรงนะครับผมจะตายหายเลยก็ดูครับผมจะตายเลยเนี่ยถ้าเกิดไม่มีดูดเลือดแล้วก็สู้โอ้โหเดี๋ยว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 โลเลือดโลเลือดเหรอลำบากจัดลำบากจัด ลำบากจัดโอเคดูดเลือดก่อนดูดเลือดดูดเลือดมาดูดเลือดมาถอยดูดเลือดถอยหาจังหวะดีแล้วก็ถอยตายตายตายโอ้ยดูดดูดดูดมาดูดมาโอ้ยเกือบเกือบถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับผมได้เรื่อยๆเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวตาย น้องชายพี่ ตายเพื่อนกันไม่ได้ไม่เคยกันเลยบอกแล้วไม่กันไม่ไหวพ่อหนุ่มและพอหลังจากนั้นได้เจอกับปาร์ตี้ซ้อนสามนั่นเองครับผมก็ดูฮะเป็นเอ่อชายฉกรรจ์ทั้งสามออกรถขับในส่วนของเอ่อเลื่อนซานตาคลอสนะครับผมเพื่อออกตามหาเกาะภูเขาไฟนั่นเองครับผมมาและที่สำคัญก็คือเรียกได้ว่าดวงดีด้วยนะครับผมก็ดูฮะเอาเว้ยเจอเกาะลับครับผมก็ดูฮะ Mirage Island เงาว่าพอเราไม่ได้หาไม่เจอจังเลยนะครับผมก็ดูฮะ Mirage Island นายเห็นหรือเปล่าพวกนายเห็นหรือเปล่าบอกเลย ดวงดีแต่ว่าเราไม่ต้องการนะครับผมผมไม่ได้ทำพงทำเผ่าอะไรนะ ไปกันครับผม เสียงรถเอ้ยเสียงเอ้ยอ้าวอีกเกาะหนึ่ง Mirage Island สองเกาะรวดภูมิลาดมิลาสองเกาะโคตรดวงดีพวกเห็นหรือเปล่า What the hell ไม่ต้องสนใจหรอกเออเป้าหมายเราไม่ได้ตามหาเกาะนี้ไงเป้าหมายเราคือออกตามหาเออเกาะภูเขาไฟกันเนาะคุณดูฮะเอารับสองเกาะเลยพวกเราไม่โคตรโชคดีใช่แล้วล่ะพวกพวกเรามันโชคดีงั้นไปทางข้างหน้าเราจะเจอเกาะนั้นก็ได้นะ <coughs> อ้าว เจอเฉย สวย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 ก็เจอเงาวะเจอที เอาไว้เฮ้โชคของฉัน hell yeah ทุกคนพร้อมแล้วคุณดูฮะตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมให้ตายเถอะคุณดูฮะขึ้นไปอุดกันหมดเลยคุณดูเราต้องการสินะ มา พระครับพระกูต้องการอีกแล้วต้องการอีกแล้วและแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงระบาดอีกครั้งตรงที่ว่าเราต้องกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับผมก็ดูฮะโดยที่ใช้ผลพาแล้วก็มี damage แค่ส่วนของหมัดอย่างน้อยก็พอดูดเลือดอยู่ได้บ้างนะครับผมก็ดูฮะและตอนนี้เราได้ระวังตัวมากขึ้นครับผมก็ดูฮะโดยที่ไม่ปล่อยให้เลือดน้อยเลยทีเดียวนะครับผมก็ดูฮะพยายามรักษาสติแล้วก็ save เลือดเอาไว้เพื่อที่ว่าไม่พลาดเหมือนเก่าแต่ว่าจนแล้วจนรอดนะครับผมก็ดูฮะเหมือนว่าจะโคตรซวยครับผมก็ดูฮะเลือดที่เราทำการ save ไว้นั้นไม่เพียงพอนั่นเองสิบเก้าวิครับผมอึบมาอึบอึบอึบ ขอดูดเลือดหน่อยทัวดูดเลือดทัวโอเคสวยสวยสวยเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะเอาครึ่งหลอดเลยเหรอท่าอะไรวะ แล้วแบบเกือบเมื่อกี้เหลือแค่ไม่ถึงสิบวิแล้วโอ้ก็ดูครับ อะไรอ่ะขอลองเถอะให้ผมอุดเถอะกูกันไม่ไหว วิ่งมีแต่เออมีแต่ damage ปืนนะครับมันกันไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรครับผมคุณดูฮะก็คือเป็นการหาเกาะโหมด hard นะครับฮะค่อนข้างท้าทายดีว่ะมาคุณดูฮะไปกันครับผมตอนนี้เราได้ปาร์ตี้มาแล้วนะครับผมก็ดูซึ่งก็ มีหลายคนก็ถือดีหน่อยนะคุณดูฮะจะได้แบบว่าไม่ต้องกันด้วยนะครับผมก็ดูจะไม่ต้องกันด้วยนะครับเราจะได้แบบว่าเออเป็นฝ่ายไปอุดแทนนั่นเองฮะเดี๋ยวก่อนนะเขาดูครับทำไมเรือมันขับอย่างเงี้ย ว่าไม่เรือมันไปอย่างเงี้ยเขาดู What เต็มระบบเลยนี่หว่าก็ดูเม่งโป เต็มระบบนี่หว่าดูดิก็ดูครับผมว่าเรือเม่ง ขับไม่ ขับขับเลยเลยก็ดูดูดิเม่งฉลามก็ฉลามเถอะตามไม่ทันอะอะไรวะเนี่ยโอเคเหมือนว่าจะเจอนะครับผมดูฮะแล้วแม่งโคตรโกง โคตรโกงเออเหมือนฝรั่งใช้โปร warp นะครับผมว่าเหมือนที่น้องคนไทยในนี้เขาบอกมานะครับผมก็ดูเหมือนเป็นโปร warp นะฮะแม่งน่ากลัวคนดูน่ากลัวว่ะเอาละฮะรอบนี้เหมือนว่าเราจะได้อุดนะครับผมคนดูฮะเหมือนว่าเราจะได้อุดเนาะ สวยเลยอย่างนี้แหละครับผมเราจะได้รอดไงคนดูฮะเราจะได้แบบว่าไม่โดนไงครับผมเราจะได้แบบรอดปลอดภัยเป็นแล้วคนดูฮะเหมือนว่าคนป้องกันจะตายนะครับผมฮะเลือดเอออันนี้แม่งลดสุดท้ายผมก็ต้องมาอ่าป้องกงป้องกันเองอีกแล้วนะครับผมทันไหมวะอย่าอย่านะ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 ขอเปลี่ยนก่อนสวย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 ทันอยู่โอเคเฮ้ย <coughs> อย่า ต้องได้เว้ยวันนี้ต้องได้เว้ย เราเอาแค่สองลูกเองคนดูแค่สองลูกเองส่วนมังกรล่ำไปมังกรล่ำไปมังกรล่ำไปนั่นละนั่นละระวังตัว เรียบร้อยครับผมก็ดูเออไหนไข่มังกรอะอะ ฮะ ไหนอะไข่มังกรปกติมัน drop ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ งาว อย่าบอกนะคุณดูไม่ drop เลยไหนไข่พ่อหนุ่มรู้เปล่าไหนไข่ไม่เป็นไข่มันจะ drop เลย เองรู้ไหมเออผมพยายามหาทั่วแล้วคุณดูฮะเหมือนว่าจะไม่มีนะครับผมก็ดูไม่ drop มั้งโอเคคุณดูฮะไอ้นี่คุณดูฮะนี่มันโปรนะครับผมก็ดูฮะแม่งตีรัวเลยคุณดูแม่งต่อยรัวเลยง่าหมอนี่ก็ไม่รู้ว่าไข่อยู่ไหนนะครับคุณดูฮะแล้วไข่มันหายไปไหนยังหาตั้งนานไม่ได้สักลูกเลยนอนละวันเนี้ยมาครับผมมาอีกรอบนึงคุณดูโอเคก็กว่าจะหาเจอนะครับคุณดูก็ขับเรืออยู่นานเลยนะครับผมคุณดูขับเรือนานเลยตอนนี้ก็เจอเกาะแล้วนะครับผมรอบนี้เออผมว่าจะเจอไข่นะคุณดูฮะรอบที่แล้วคือไม่เจอไข่นะครับผมเปิดเลยนะอ่ะเปิดเลยพ่อหนุ่มข้าพร้อมแล้วเปิดเลยไปและสุดท้ายอ้ายก็ต้องเป็นคนกันอีกเช่นเคยเม่งหน้าที่นี้ไม่มีใครทำกันเลยเว้ยหรืออาจจะอุดกันอย่างเดียวเลยเว้ยก็ได้มาคนดูปิดทองหลังพระนะครับผมกันมาครับผมถ้าเริ่มชินแล้วก็มันก็ได้อยู่นะคนดูฮะหาไข่หาไข่หาไข่ฮะฮะ ฮะ ทำไมมีแต่กระดูกคนดูครับผมแล้วแล้วไข่ผมล่ะ ฮะฮะ แล้วไข่กูอยู่ไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะเขาดูครับ มันไม่ได้ drop ร้อยใช่ไหมก็ดูไข่เนี่ยไม่ได้ drop ร้อยใช่ไหม ว่าเดี๋ยวชิดว่าแต่เพื่อนได้ไข่กันไหมทำไมพี่ไม่ได้ไข่วะน้องทำไมเราไม่เจอไข่ไม่อะพี่ไม่เห็นเลยโอเคเหมือนว่าน้องชายจะไม่เจอเหมือนกันนะครับผมก็ดูฮะ อะไรวะไหนคะหัวอะไรใครเอาแมมมอสหรือโมจิซึ่งรอบนี้ผมสัญญากับน้องไว้ว่าเออถ้าเกิดช่วยหาก่อนจะให้ผลโมจิกับผลเออแมมมอสนะครับผมก็ดูฮะเป็นของรางวัลซึ่งน้องชายก็พาเรามาหาแล้วนะครับผมก็ดูก็เจอในในห้องไอ้คนดูเจอในเซิร์ฟนี่แหละครับผมผมเอาแมมไอหมอนี่เอาแมมนะครับผมก็ดูก็ให้แมมมอสน้องชายไปกันละกันนะครับผมซึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอในส่วนของเออไข่แต่ว่าเราก็ต้องรักษาสัญญานะเพราะว่าเราก็สัญญากับน้องเขาว่าให้ช่วยหานะครับผมอีกคนนึงก็เออเป็นโมจิสินะอ่ะเรียบร้อยครับผมโอเคครบนะ ไข่หายากจัดเลยครับน้องชายหาแค่สองฟองไม่เจอเลยว่ะและซึ่งรอบนี้คุณดูฮะเราเปลี่ยนวิธีในการหาใหม่นะครับคุณดูฮะโดยการที่เราทำการหาคนเดียวนั่นเองครับคุณดูฮะแล้วก็กระจายกันไปตามจุดต่างๆนะครับคุณดูเพราะว่าหากกระจายกันไปแล้วก็อาจจะมีโอกาสเจอได้มากกว่านั่นเองเป็นไงล่ะฮะคุณดูพอฟังปุ๊บเป็นแผนที่ดีเลยใช่ไหมล่ะเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าอ้าวเจอเจอเฉยโอเคบอกทุกคนก่อนว่าเจอแล้วนะครับผมลุยลุยลุยเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว ห้าพันหกร้อย เมตรมาเลยมาเลยด่วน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 ดีนะมีเข็มทิศแต่คนดูฮะถ้าเกิดไม่มีเข็มทิศแล้วก็น่าจะหากันยาวๆแบบงอมๆนะครับผมมา รอรอเออมาเถอะวะรีบมาเถอะวะรออยู่เนี่ยเร็วรีบมา มาคนดูฮะเริ่มจะทยอยมากันแล้วนะครับผมเริ่มทยอยมากันแล้วเดี๋ยวพี่ชายอุดนะครับน้องโอเคหรือเปล่าตามนี้เลยเดี๋ยวพี่ชายอุดนะน้องส่วนคนอื่นก็อันนั้นเองแล้วกันนะตีกันกันได้ครับผมอ่าโอเคเราบอกไว้ก่อนแล้วเราจะอุดเพราะว่าเราก็แบบเอาง่ายนะคนดูฮะเรายังการไม่ค่อยเก่งนะครับผมเดี๋ยวตายนะไม่ใช่อะไรคนดูฮะพี่ชายหามาหลายรอบแล้วคนดูฮะไอ้ไข่มังกรนี่มันไม่ drop เลยว่ะน้องชายพี่หามาหลายรอบแล้วพร้อมเกาะเดียว drop เลยเออปกติมัน drop ทุกรอบไม่ใช่เหรอวะคนดูฮะกูงงหวังว่าวันนี้จะดวงดีนะผมว่าจะดวงดีมัน drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็แย่แล้วกูมาตีหลายก่อนเลยไม่เจอเลยเนี่ย drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยลองดูรอบนี้ ขอนะ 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 มาไหม ได้ไหม ได้ไหม เออต้องระวังตัวกว่านี้ ต้องระวังตัวโอเคไข่มังกรมาโอเคเก็บเลยเก็บเลยโอเคได้มาหนึ่งลูกได้มาหนึ่งลูก ในการพยายามที่หามาหลายวันในที่สุดก็ได้มา อุ้ยกว่าจะได้ครับผมสามวันกูพูดเลยว่าสามวันในที่สุดก็สำเร็จไว้เจอกันแล้วชายพี่ไปกินข้าวล่ะ ได้ไข่ไหมได้ครับน้องตอนนี้ได้ไข่มาเกิดขึ้นมากครับมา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 เจออีกรอบคนดูครับไปอีกรอบแล้วนะครับผม เอาว่ะเราหาเจอแล้วนะคนดูหาซึ่งวันนี้วันที่เจ็ดเวลาตีสามคนดูหาคนอื่นหาเกี่ยวไม่รู้ที่รู้ก็คือเราล่อจากที่สี่วันที่เจ็ดแล้วนะครับผมว่าแต่เพื่อนนายนั้นขี่เรือบินได้ใช่ไหมนะ ใช่นั่นใช่เพื่อนนายหรือเปล่าพวกที่กำลังขับเรือมา What the fuck เรือบินได้ไงวะ My God แล้วเรือมันมาได้ไงอะคนดูบินได้ เอาเลยนะเออกดเถอะวะไป กดเลย นี่ไง ฮึบโอเคใคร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 ฮ่าฮ่า ใครอยู่ไหนอ่ะ ใครไม่ดอกอีกแล้ว อะไรอยู่วะแม่กว่าจะหาก่อได้ก็หาไปชั่วโมงนะครับผมก็ดูฮะคือใครไม่ดอกอีกกูจะ crazy อ่าตอนนี้ก็ดูฮะเราเดินทางมาประมาณ หมื่นห้าพัน กิโลแล้วก็ดูฮะซึ่ง เออก็ดูครับผมคือจริงๆเรามีเข็มทิศนะครับผมก็ดูฮะแต่ว่า ไอ้ magnet นี้ไม่ช่วยหรือวะก็ดูฮะ เข็มทิศไม่ช่วยหรอวะเดินทางมาไกลมากแล้วเราถามพวกนี้ดูคุณดูฮะไข่มังกรนี่มัน drop ร้อยหรือเปล่านะครับผมก็ดูทำไมเรามาหลายก่อนแล้วไม่ได้เลยวะ drop ร้อยเห็นไหมครับผมว่าแล้วก็ดูฮะไอ้นี่ผมแปลกแล้วก็ดูฮะคนอื่นแม่งหาร้อยส่วนเราแม่ง กี่โกแล้วกูหาแบบหลายวันจัดนะครับผมอ่าเหมือนว่ารอบนี้กับปาร์ตี้นี่จะออกเรือมาสองรอบแล้วก็ดูฮะซึ่งเอาง่ายนะผมว่าตอนเนี้ยแม่จะไปหมื่นห้าอีกรอบแล้วครับผมก็ดูฮะหลายแบบหาแบบโอ้ยเป็นชั่วโมงแล้วก็ดูฮะยังไม่เจอเลยครับผมก็ดูหาจากประมาณเที่ยงคืนตอนนี้ตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองแล้วนะครับผมตกลง magnet ที่เรามีนี่มันช่วยได้ปะเนี่ยก็ดูฮะแม่งที่มีมันช่วยได้ปะวะอ่าโอเคเรือพังพอ อืมพอก่อนเลย นานเกินไม่ใช่ละพวกหมื่นห้าสองรอบไม่เห็นไม่แต่เงาเกาะไม่เห็นไม่แต่เงาเกาะไม่รู้เหมือนกันแฮะได้คนละหนึ่งเออเขาแบบว่าเออสำหรับใครนะเออมันก็ได้คนละหนึ่งหมดแล้วทำไมผมไม่เจอวะก็ดูฮะว่าทำไมเรือมันไวจัง <laughs> เรือบินอีกแล้วอ่ะเรือบินอีกแล้วนะครับผมเรือวิเศษเติมมาเติมก็แย่แล้วปอ เติมก็แย่แล้ววิ่งเรือไม่โปยแล้วดูพี่ระวังด้วยนะครับแล้วต้องระวังอะไรครับน้องต้องระวังอะไรเหมือนพวกนี้ที่มาใช้โปรหากอกกันคนดูฮะเหมือนจะเป็น เอฟ ซี แล้วด้วยนะครับผมซึ่ง เต็มบบเลยนี่หว่า เอฟ ซี กูลาวาโดนทีเดียวตายนะครับอ่าโอเคครับน้องจัดไปเตือนเพราะความหวังดีโอเคได้เลยครับน้องขอบคุณที่เตือนพี่ด้วยความหวังดีระวังตัวกันด้วยนะเดี๋ยวพี่ชายไปอุดละระวังตัวกันด้วยไปมาครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคไปดูใครไปดูใครใครดอบไหมใครดอบไหมใครใครใคร ใคร ใครอยู่นั่นอุ้ยเก็บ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  เดี๋ยวก่อนนะ น้องชาย น้องชายเก็บไข่พี่ไปกูรู้แหละที่เราหาไม่เจอมาตลอด มีคนเก็บแย่งเรานี่เองก็ดูถึงว่าน้องชายน้องชายเก็บไข่พี่ไปแล้วเมื่อกี้ผมแย่งพี่เหรอใช่แล้วเนาะ ใช่นะคำตอบที่เราตามหามาห้าวันเต็มๆคนดูฮะผมรู้แล้วก็ดูครับมันสามารถแย่งเก็บได้ผมขอโทษครับไม่เป็นไรครับน้องอย่างน้อยก็ได้รู้คำตอบนะก็ดูฮะว่าเออมันสามารถแย่งเก็บได้ที่เราแบบเราก็งงว่าบั๊กหรือเปล่าหรือเลยหาไม่เจอแต่อย่างน้อยน้องชายก็ หาให้เราได้นะครับผมเอาล่ะรอบนี้เราต้องเก็บให้ได้นะครับผมอึ๊บ อึ๊บโอเค โอเค <coughs> อย่าน้องชายเรื่องนี้พี่ขอถือพี่ขอละน้องกูไปเตรียมตัวเลยกูไปเตรียมตัวอยู่แถวจุดเก็บไข่เลย นี่ มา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  มา สามชั่วโมงก็ดูครับสามชั่วโมงในการตามหาวันนี้นะครับผมก็ดู ขอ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  ขอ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 ไข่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 เก็บไข่เก็บไข่เก็บไข่ โอเคเรียบร้อยคนละฟองไปแล้วกันนะครับน้องได้มาเลยหนึ่งลูกครับผมขอบใจมากน้องชายน้องทั้งสามคนของพี่หายอีกไหมเหรอไว้ก่อนน้องชายมันจะตีสี่แล้วพี่พี่ไปนอนเถอะขอบคุณมากทุกคนไปแล้วฝันดีโอเคขอบคุณมากเจ้าพระขอบคุณสำหรับเรือบินแล้วควรขอบคุณดีไหมเนี่ยคนดูแต่ก็ขอบคุณอ่าโอเคผมเรียบร้อยก็ได้ในส่วนของเออเล็บมังกรมาแล้วทีนี้เราจะเหลือแค่ในส่วนของไฟนะครับผมที่เรายังไม่ได้ครบนะครับผมฮะ ก็ต้องมาหาฟงหาฟาร์มอีกนะฮะก็ดูเซ็งว่าไหนดูซิว่าขาดเท่าไหร่นะครับผมจะทำหอกด้วยก็ไม่ทันแล้วก็ดูเพราะว่าหาไข่สองฟองนี่ก็ดูฮะใช้เวลาห้าวันนะครับผมก็ดู เรียบร้อยครับก็ดูครับหาเยอะเลยก็ดูงั้นขออนุญาตฟาร์มไฟสักครู่นะครับผมก็ดูฮะไปกันอ่าฮึบไปครับผมเรียบร้อยฮึบมา ขออนุญาตครับแล้วกันนะครับผม <coughs> โอเคที่ได้ไปทำเอ่อคอนเทนต์อื่นต่อเพราะว่าอันนี้มันเสียเวลาเกินไปแล้วนะครับผมทีนี้เราก็ได้ส่งปืนมาสักทีนะคุณดูในที่สุดก็ได้ปืนมาแล้วหมายก็ยิงโคตรรัวแต่คิดว่าคอยไปฟาร์มมาตะเที่ยงละกันนะครับผมถ้ากินได้นานเกินไปแล้วฮะคุณดู ไปครับผมได้มาแล้วฮะคุณดูความพยายามของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบ๊ายบายไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบ๊ายบายโอเคครับผมก็ประมาณนั้นซึ่งบอกเลยว่าจริงครับผมคนดูเนี่ยเริ่มถ่ายแต่วันที่เออวันที่สี่นะครับผมคนดูฮะนี่วันที่สี่นะครับผมวันที่สี่เดือนหนึ่งกว่าจะเสร็จก็เนี่ยวันที่แปดครับผมสี่ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมห้าวันแม้คนดูฮะก็พอแล้วครับผมคนดูฮะจะทำหอกต่อก็ไว้ก่อนแล้วกันคนดูพักก่อนเมื่อกี้นี้ไปแล้วครับผม โคตรงอม